นี่คือ Account Noob อีกแล้ว วันนี้มาใหม่ พร้อมกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ นั่นคือเจ้าหมา วันนี้เขาเลือกน้องหมา ที่ชื่อว่าลูน่า เฮ้ สวัสดีครับ ผมคือ BanBan นี่คือเกมอะไรเนี่ย Pet Simulator เหรอ เป็นยังไงเนี่ย เป็นการมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า Account ใหม่นั้นจะนำโชคจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ นั่นหมายความว่า Account ใหม่นั้น มีโอกาสได้มากกว่าปกติ มันอาจจะเป็นเรื่องของดวง แต่ใช่เกมนี้คือดวงล้วนๆ อ่ะ ไม่ต้องไปเปิดเองนะฮะ มันเปลืองมาก เปิดมาหนึ่งอันก่อน อันแรก ตัวใหญ่ไหม ยังไม่ใช่ โอ้ tiger เหมือนครั้งที่แล้วเลย เหมือนจะดวงดี ขึ้นมานิดหนึ่ง อันที่สอง อันที่สอง อือฮึฉลาม ยังไม่มา ดวงยังไม่มา เปิดไปเรื่อยๆ โอ้โห ฉลามล้วน โอ้ เอาละเริ่มแล้ว <laughs> เริ่ม <laughs> ไม่ค่อยดีแล้ว จังหวะเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว พักแป๊บหนึ่ง โอ้โห ฉลามสามตัว ไม่ได้สิ อ่ะ มาแล้ว สัตว์เลี้ยงสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ เจ้ามังกร มาช่วยเติมพลังให้หน่อย อือฮึ speed การเดิน player speed อือฮึอือฮึอือฮึกระเป๋าเก็บกระเป๋าเก็บ โอเค มาหนึ่ง ตัวใหญ่ยังไม่มา rainbow shiny golden ยังไม่มา โอ้ฉลามอีกแล้ว ไม่สิ นี่เขาใหม่นะ อย่าให้เสียชื่อ noob ไอ้เขาใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อยู่นิ่ง แล้วกลิ้งนาน กลิ้งนาน โอ้ axolotl นี่แสดงว่า boost โชคมันไม่เกี่ยวนะฮะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆ จนการ boost แทบไม่มีผล แต่ตัวใหญ่จะมาไหมครั้งที่แล้วมาแพ็คที่2ใช่ไหมเออแต่ครั้งนี้อาจจะมาแพ็คแรกก็ได้ อาจจะเป็นไททานิกก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเค ข้ามไป มาตรงนี้ หรือว่าเราไปที่ตลาดดี เอ๊ะตลาดไปไม่ได้ <laughs> ไม่มี diamond ทำยังไงดี รู้แล้ว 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 เจ้าฉลามโฮโลแกรม ราคาพิเศษแค่5 ล้าน มีใครจะซื้อไหม หา gem เปิดประตู อยากไปตลาด ดวงน่าจะดีขึ้น5 ล้าน gem เท่านั้น5 ล้าน gem เท่านั้นทำไมเงียบ อ่ะ มาแล้ว อ่ะ5 ล้าน gem I need gem โอ้โห เพื่อนให้มา200กว่าล้าน <laughs> โอเค รับไว้ ขอแค่5 ล้านเพื่อนให้มา200 ล้าน thank you แต่ราคาจริงมันก็เกือบ billion นะฮะ ไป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 ตลาด ให้ติดตัวไว้ขอบคุณมากเลย ผมต้องการจะไปตลาดครับ ไปตลาดโปรไม่ได้ด้วย <laughs> ไม่มีตัวใหญ่ ถึงแม้ว่าจะไป Pro Server ไม่ได้ แต่เราต้องการแค่โชคในตลาดเท่านั้น ว่ากันว่าตลาดนั้น มีโชคอยู่หลากหลายมากมายล่องลอยอยู่เต็มไปหมด เพื่อให้เห็นว่าโชคนั้นเข้าข้างเราหรือไม่ มีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งตรงนี้เจ้า Chef Cat ใช่ไหมใช่ ที่ร้านขายเท่าไหร่ ที่ร้านขาย26ราคาประมูล 19.6 เท่าเมื่อเช้านะฮะ พอๆกัน เจ้าไก่ในคลิปที่แล้วนะฮะอันนี้สัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับที่ต้องซื้อหมวกบันนี่ อ้าวเพื่อนเก็บทำไม กำลังจะพูด เดี๋ยวมาไหม โอ้ย BanBan ไม่นำโชคเลยอ่ะ BanBan หายหมดเลยอ่ะ มี axolotl ตัวหนึ่ง ที่เหลือเดี๋ยวสิจะ trade ทำไมไม่ trade เราจะมาเปิดที่นี่เราไม่ trade แล้ว เราจะมาเปิดไททานิกที่นี่ โอ้โหเอ้ย axolotl 2ตัว axolotl 2ตัวก็ได้อยู่ โอเคโอเค มาคราวนี้3อัน โอ้โหตัวใหญ่ไม่มีเลย ฉลาม2ตัวเสือตัวหนึ่ง ไอ้เขาใหม่นะให้มันเหมือนเดิมหน่อย โอ้โห อ่ะมา มันต้องได้สิไอ้เขานี้ มันต้องได้ตัวใหญ่ เอ็กซ์ลอต3ตัวแล้วฮะ เฮ้อเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหม ไปห้องอื่นดีกว่า ห้องเดิมไหมไม่ใช่ ห้องใหม่ห้องใหม่ โอเคเพื่อน ช่วยคลิกหน่อย เพิ่มโชคให้หน่อย ช่วยกันคลิกคลิกหน่อยเร็วคลิกนั่นแหละ โอ้ axolotl อีกแล้ว4ตัวแล้วนะ axolotl นุบ <laughs> เพื่อน เรากับนายไม่ได้ต่างกันเลยนะเปิด3อันเลย ในตลาด3อันเมื่อกี้ไม่ได้แต่ตอนนี้ ก็ไม่ได้เหมือนกัน โอ้ axolotl เพียบเลยฮะ แต่ตัวใหญ่ไม่มา axolotl 5ตัวโอ้โห อย่าร้องไห้ไปเลยเพื่อน <laughs> แล้วก็เสียใจ 2.5 billion โอ้โห สุดท้ายฮะมา ขอตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง พลังแห่ง account ใหม่ โอ้ rainbow rainbow ฉลาม ขอตัวใหญ่สักตัวหนึ่งสิ หรือว่าไททานิกเลยก็ได้ มาเหอะ โอ้ฉลามอีกแล้ว โอเค เพื่อนโอเคอะไรเพื่อนเปิดอีกเปิดอีก เพื่อน ทำไมเพื่อนต้องยุเราด้วย อ่ะเปิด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  ช่วยกันคลิกช่วยกันคลิก คลิก โอ้ ฉลามฉลามฉลาม เมื่อไหร่จะมีตัวใหญ่ เมื่อไหร่ตัวใหญ่จะมา เมื่อไหร่ตัวใหญ่จะมา มาหน่อยเถอะโอ้ย rainbow อีกแล้ว โอ้โหฉลามล้วนเลยครับ ฉลามล้วนเลยครับ โอ้ my god จะให้เปิดฟาร์มฉลามหรือไง อะไรกันเนี่ย เพื่อนช่วยกันคลิกหน่อย โอ้โหฉลาม โอเค โอ้ยฉลามทั้งแพ็ค ฉลามอีกแล้ว เบลอเพื่อนยังเบลอเลย Tiger มาตัวหนึ่ง สุดท้าย โอ้ ไอ้เข้าใหม่นำโชค ไม่เป็นความจริงนะครับ พิสูจน์แล้วนะฮะว่ามันแล้วแต่ ดวงจริงๆ BanBan อยากจะหนีไปให้ไกล BanBan ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วไม่อยากเล่น Pet Sim แล้ว BanBan อยากไปแล้ว เซ็ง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  เค็มอะไรขนาดนี้ ฮะ Pet Simulator ไม่ว่าคุณจะดวงดีมาจากไหน คุณจะโชคดีมาจากไหน ยังไงก็ต้องแพ้เกมนี้อยู่ดี Salt Simulator เค็มจริงๆ